ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้หากทำ IF ไม่ถูกวิธี สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีสาระและความรู้มาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคยนะครับ ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้หากทำ IF ไม่ถูกวิธี ข้อ 1 อดอาหารมากเกินไปจนเสี่ยงขาดสารอาหาร ข้อ 2 รับประทานอาหารมากจนเกินไปเพราะต้องรีบกินก่อนถึงช่วงเวลางดมื้ออาหาร ข้อ 3 เลือกเวลาในการกินและงดการกินผิดเวลา อาจเสี่ยงโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ ข้อ 4 นอนดึก ในกลุ่มคนที่เข้านอนดึก มีความเสี่ยงในการเกิดโรคอ้วนได้ง่ายอยู่แล้ว เนื่องจากระบบฮอร์โมนที่ซ่อมแซมร่างกาย และระบบความอิ่มในร่างกายจะรวนทำให้คนนอนดึกไม่สามารถงดมื้ออาหารได้ ต้องกินอาหารหวานและนำไปสู่ความอ้วน ข้อ 5 ไม่ออกกำลังกาย เนื่องจากในการลดความอ้วนนะครับ ไม่ใช่แค่การควบคุมแคลอรี่ แต่ยังรวมถึงการสร้างระบบการเผาผลาญที่ถาวรขึ้นด้วย ในส่วนนี้นะครับ ก็คือการสร้างมวลกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอาการโยโย่ขึ้นในภายหลัง ข้อ 6 ยังติดหวานหากทำ IF แล้วยังคงติดอาหารนะครับ หรือขนมหวานๆอยู่ อาจเสี่ยงติดหวาน ซึ่งทำให้เกิดงดมื้ออาหาร และอาจทำให้อาการโหยน้ำตาล และอาจเกิดขึ้นกินของหวานมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ